สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่กิ้ง สวัสดีพี่บอลนะครับเมื่อวานวันนี้วันอะไรวันอาทิตย์เมื่อวานวันเสาร์
ครับ อืม
วันเสาร์เขย่าขวัญเมืองยะโมโคราชเกือบเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมซ้ำรอยเทอร์มินอล
อืม
ยี่สิบเอ็ด
โอ้โฮ
ห้างก็ไม่เกี่ยวนะแต่จะอยู่ดีๆจะมีคนไปก่อเหตุก่อเหตุแล้วเมื่อวานนี้เกือบเหตุซ้ำรอยจำเมื่อสักประมาณสี่ปี
เออ ใช่
กราดยิงโคราช
เศร้านะ
ชื่อนี้พูดไปเดี๋ยวกสทชจะเรียกผมไปไปด่าอีกต่างหากนะฮะแต่ว่าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้มันเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้จริงๆยิงขนาดไหนยิงขออภัยนะพี่บอลนะ
ครับ
ยิงระยะเนี้ย
โอ้โฮ
เผาขนเลย
เผาขน
ยังไงก็โดนอ่ะ
ยังไงตายแน่ๆแต่เมื่อวานนี้ยมบาลหนวดกระดิกกระดิกกระดิกจะเอาไปอยู่แล้วแต่เอาไปไม่ทันนะฮะเอาไปไม่ได้เพราะว่ารอปภคนนี้เอามือปัดฟึบเดียวแล้วกระสุนเฉี่ยวแก้มอ่ะ
เออ ครับ โอ้โฮ อื้อ
อ๋อ
นี่พี่ฮะ
ฮือ
เห็นคางปะ
คือรอยเลือดนี่คือกระสุนถาก
กระสุนจุดๆๆแล้วพี่ดูกระสุนข้างๆพี่บอล
โอ้ตาย เออ
กระสุนปืนลูกซอง
โอ้โฮ
หากโดนเต็มๆอ่าไม่มีแผลแล้วครับ
กี่สิบรูเนี่ยมันโบ๊ะเลยป่ะ
รู โบ๊ะเลย
โอ้โฮ
หากโดนเต็มๆหัวนี่จะหายไปเลยทั้งแถบเลยงานนี้ถือว่าเคราะห์ดีมากๆแล้วเหตุการณ์นี้เคราะห์ดีต่อเนื่องไปไม่มีใครเจ็บนอกจากพี่รปภคนนี้คนอื่นไม่เป็นอะไรแต่แตกตื่นตกใจครับ
เออ อืม
แอกอ่ะ
ทำลำไส้ใหญ่ฉีก กระดูกเชิงกรานบิ่น
เออ
ลงพื้นแบบไหนอ่ะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวให้หลักฐานเป็นตัวดำเนินคดีก็แล้วกันนะครับ เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาปิยเดชมือยิงไปคือพยายามฆ่าเลยนะ
อ๋อแน่นอนเลย
เออแล้วก็พกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ แล้วก็ก่อเหตุยิงปืนในที่สาธารณะด้วยนะครับ โดนไปหลายข้อหาหนักเลยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
โค้สามแปดซูเปอร์ยิงไปห้านัดห้านัดในครึ่งแมกกาซีนเลยนะคือแบบถ้าโดน
อืม เออ
กดกดกด
อีกอีกหน่อยนึงนะสูงอีกหน่อยนึงอ่ะตายเลยนะ
เราต้องไปดูต่อเลยนะ เขาบอกเป็นปืนพ่อใช่ไหม
อ่า
พ่อเอาปืนมาจากไหน ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
งานใหญ่โตมโหฬารนะฮะอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ตำรวจเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตำรวจโดนยิงรอบนี้ตำรวจเปิดปฏิบัติการตามจับไล่ล่าบรรดาพวกขนแรงงานต่างด้าวเหตุการณ์นี้ร้าวสถานเหตุเกิดที่ในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับจากนั้นหนีข้ามจังหวัดนู่นไปโพลำนาลายจังหวัดลพบุรีครับ
อืม
ตัวก็ไม่ใช่เล็กๆอ่ะ
ครับ
จะมุดรูหนีเหรอไม่น่าได้อ่ะดูสิ
อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
เออตอนนี้ยังเจอยังไม่เจอนะ
ใครเจอเบาะแสแจ้งนะ เออเออ
เพราะฉะนั้นฝากบอกคุณผู้ชมว่าถ้าใครเจอรูปพรรณสันฐานนี้ฝากแจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าถ้าใครให้ที่หลบอาศัยมีความผิดด้วยนะคะ
อืม ครับ
ครับ
อ่ะ ปืนมันหาง่ายใช่ไหม ใช่หรือเปล่าตอบได้เลยว่า
อยากตอบอยากตอบมาก
เออ ให้เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์มันเป็นตัวไขคำตอบให้คุณผู้ชมก็แล้วกัน ขนาดเชฟเนี่ยทำงานห้างยังมีปืนไม่พอใจรอพอกลับไปเอาปืนมายิงได้
อ่า
แล้วไปดูวัยรุ่นกลุ่มนี้หน่อยนะครับ อยู่ในพื้นที่ของนครปฐมปืนหาง่ายไปเที่ยวผับพกปืนไปด้วยฮะ ก็ยังแปลกใจอยู่ว่าไอ้ตอนก่อนเข้าผับอ่ะ
เอาเข้ายังไงอ่ะ
ไม่ตรวจเหรอ
กาดเขาไม่ตรวจเหรอแบบปกติเขาจะจับทั่วตัวเลยนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วครั้งนี้พอเข้าไปเที่ยวในผับปุ๊บ โอ้โห คุณว่าผับเนี่ยโต๊ะที่มันตั้งเนี่ยมันจะห่างกันมากไหม
มันเบียดเบียดนะ
ไม่ได้
สมมติตั้งอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยพี่บอลหันไปปุ๊บมองหน้าพี่ต้นปุ๊บ
เต้นแค่นี้ก็เบียดกันแล้ว
เออ
เออพี่ต้นไม่พอใจ
อ่ามีเรื่องแล้วเนี่ย
อ้าว
มองหน้าทำไม
เอา
มองหน้ามีเรื่องมองหน้ามีปัญหาอยากหาเรื่องยกปืนขึ้นมายิงปั้งคู่กรณีที่โดนยิงเป็นตำรวจฮะไปเที่ยวเหมือนกันโดนยิงบาดเจ็บครับ
โอ้โหเหรอ เข้าประเทศไทยได้ฮะ
เออแต่เข้าใจเลยนะเรื่องแบบเนี้ย
สิบเอ็ดคน
อืม
ขนาดคนบ้านเราก็อยากจะไปขุดทองประเทศนอก
เป็นไปได้ใช่ไหม
อืม
เออคนใกล้เคียงเขาก็อยากจะมาขุดบ้านเราแต่ว่ามันผิดกฎหมายไงคะคุณผู้ชม
เออเออ ฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าโอ้โหวีรกรรมสองสามีภรรยาเดวิดกับมาดามตอนนี้มีคนออกมาทยอยแฉกันแบบว่าเพียบเลยนะคะล่าสุดที่ได้นี่รถหรูรถราคาหลายล้านแต่ว่าสันดานคนด่าสนั่นค่ะ
อืม
คือเขาโมโหเขาจะลุกขึ้นมาตบผมครับ
อืม
อ่าแบบลุกขึ้นลุกขึ้นแต่ว่าฝรั่งให้เขาก็เลย รังรังรัง
ร้อน งั้นลองฟิลน้ำแข็งใสไม่ใส่น้ำแข็ง
ลองไหมจ๊ะ
พอนฟิลน้ำแข็งใส หวานเย็นพอนฟิลน้ำแข็งใส หวานเย็นชื่นใจ พอนฟิลน้ำแข็งใสลองเลย
ด้วยพลังของแป้งเย็นสเน็กแบรนด์โรสวอเตอร์ช่วยผิวสวยดูสว่างใสแถมความหอมให้ผิวคุณหอมนานเลย โรสวอเตอร์เย็นกายหอมนานแป้งเย็นสเน็กแบรนด์นานจริงไปหอมต่อที่บ้านไป
ใส่ผ้าอ้อมบางทีก็อับชื้นเหนอะหนะ
ต้องไลฟ์ลี่ใหม่ขอบเอวระบายเหงื่อ
ระบายเหงื่อเหรอ
ไลฟ์ลี่ขอบเอวระบายเหงื่อสามร้อยหกสิบองศา
แห้งสบาย
ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย
ปรับให้มีแต่ความสุขลอยในอากาศด้วย Wireless Control System Heavy Jet Team ทีมงานบริการระดับมืออาชีพ เปิดทนได้ทั้งวันฟอกอากาศบริสุทธิ์ Mitsubishi Heavy Duty เชี่ยวชาญมากกว่าปรับอากาศ
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
เชื่อว่าคนเจนใหม่ มันก็มีดี ใหม่เครื่องดื่ม Sting Energy Drink Strawberry Blast Cheer up เจนตืดไปให้สุดทุกเป้าหมาย สนุกตืดไม่ซ้ำใคร Sting ตืดซ่า
ทำได้มากกว่านี้ปะ ได้ดิ ถ้าไม่กล้าเปื้อน ก็อยู่ที่เดิม
หากร่างกายขาดวิตามินซี แนทซีแบบเม็ด และแนทซีเอสเตอร์แบบชง จะแบบเม็ดหรือแบบชง ก็ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีได้ แนทซีจาก
Mega We Care.
คราบฝังแน่นอาจเป็นเรื่องท้าทาย ซันไลใหม่รับคำท้า พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึง สิบ เท่า ทำได้มากกว่า เพราะเราเป็นได้มากกว่า ใหม่ซันไล Korean Strawberry ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ลองเลย
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะ มาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม ละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care.
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
เริ่มเจ็บคอ ใช้คามิโลซานเอ็ม ใช้ ใช้คามิโลซานเอ็ม ใช้ตั้งแต่เริ่มเจ็บคอ คามิโลซานเอ็ม สกัดจากดอกคาโมไมล์และ essential oil เจ็ด ชนิด เลือกวิธีที่มีประสิทธิภาพ เริ่มเจ็บคอ ใช้คามิโลซานเอ็ม
โสมโอทีดี ดีดิ เพราะเขามี zinc มี L-Carnitine มีวิตามิน บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่ สิบบาท
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ ทนด้วยระบบป้องกันไฟตกอัจฉริยะ ทนจนกล้าเพิ่มการดูแลฟรี สาม ปีเต็ม Carrier Copper ทนทาน ดูแลนานกว่าเดิม
Carrier.
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัว ยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
Yummy! Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง สิบ เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
ดาวไดกิน
ห้าดาว ดาวคุ้ม มีประหยัดกว่า หมื่นสามพัน
ไดกิน Max Inverter Star Series
หยุด แบบบางๆซึมซับไม่ดีไม่เอา สกอตคลีนแคร์เหมือนเดิมหนาสามชั้น
เพราะมี Liquid Lock ซึมซับเยี่ยม สะอาดหมดจดด้วย Clean Weave
ไม่เปลี่ยนใจ
ขอลองมั่งสกอตคลีนแคร์
สาม เอ็กซ์ แอล
ไดกิน คุ้มดีมีคืน คืน wallet สูงสุดมูลค่า สามพันสองร้อย บาท
คุ้มง่ายแค่ลงทะเบียนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
สนับสนุนโดย Waxy Clean Solution ใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก ใส่ใจตัวเองด้วยเซซามิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากเมล็ดงาดำตราเฮอร์เบิลวันจัดจำหน่ายโดยอ้วยอันโอสถ ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง
เจ็ดโมงยี่สิบแปดนาทีค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่พอเป็นข่าวขึ้นมาคนที่เขาเคยเจอวีรกรรมของสองสามีภรรยาคู่นี้อยากจะออกมาบอกเหมือนกันว่าไม่ใช่แค่พฤติกรรมในการไปสะดุดแล้วก็ลื่น
อืม
หืม
เท้าไปโดนหลังคุณหมอเท่านั้นไม่ใช่
เขาอธิบายอย่างนี้นะ
อืม
เขาอธิบายแบบนี้ดิฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดเป็นอย่างอื่นนะคะก็ต้องเชื่อตามเขา <laughs> จกอีกสักนิดนึง
เอากี่ปอนด์
ครับ
เออเอาอีกสักหน่อยนึง
เมื่อวานนี้อิ่มแล้ว
เมื่อวานนี้สองปอนด์
เออ
ฮะ
ไม่จริงๆบางทีเราเก็บไว้ในกระพุ้งแก้มแล้วเอามาเคี้ยวใหม่ก็ได้นะ
ยังเอาอีกเหรอ
เออ
เออไม่งั้นเราจะกินหญ้ากันเยอะเกินไปค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าฟังตามที่เขาอธิบายเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะคะเขาอ้างว่าตัวเองเนี่ยก็ลื่นสะดุดบันไดแล้วก็เท้าเนี่ยไปโดนหลังคุณหมออันนั้นเป็นพฤติกรรมที่เรารับทราบแล้วแต่ว่าล่าสุดมีวีรกรรมที่เคยเกิดมาก่อนแต่เพิ่งจะมาปรากฏเป็นวีรกรรมใหม่ให้เราได้รับทราบกันครั้งนี้มาเป็นคลิปเลยพี่คนที่ถ่ายเอาไว้เขาอยู่บนรถกู้ภัยค่ะ
ครับ